ศรีสะเกษนี่แหละเป็นจังหวัดที่พวกเรามีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วมามากที่สุด ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็มาดูตอนพี่น้องต้องย้ายบ้านนะครับต้องไปอยู่ตามค่ายอพยพต่างๆ จึงได้เห็นถึงความยากลำบากจึงได้เห็นถึงวิธีการที่เราจะต้องมาดูแลพ่อแม่พี่น้องจึงได้เห็นถึงวิธีการที่เราจะต้อง บริหารจัดการถ้าเรามีปัญหากับเขมร สุดท้ายพอได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องเห็นไหมครับแป๊บเดียวสิ่งที่เราเคยเสียเข้าไปกลับคืนมาที่ของเราหมดแล้วครับเป็นของเราหมด นะครับแล้ว ที่ที่ผมตกใจมากแปลกใจมาก เรียกว่าเป็นฉันทานุมัติที่ผมได้รับจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยก็ได้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องศรีสะเกษหรือพี่น้องจังหวัดที่มีแนวชายแดนติดกันกับประเทศกัมพูชาก็คือคุณอนุทินห้ามเปิดด่าน นะ ผมถือว่าคำว่าห้ามเปิดด่านเนี่ยเป็น คำสั่งของประชาชนชาวไทยที่มอบไว้ให้กับผมพี่น้องครับเรื่องเปิดด่านเลิกคิดได้ครับไม่ต้องคิดอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่ไม่เปิดด่านมาเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องเห็นไหม ตั้งแต่ไม่เปิดด่านมาข้าวราคา ขึ้น มันราคาขึ้น หอมราคาขึ้นมะม่วงราคาขึ้น อ้อยราคาขึ้น แล้วจะไปเปิดด่านหาพระแสงดาบอะไรอีก แล้วการไม่เปิดด่านทำให้ ความรักความสามัคคีของคนไทยทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ผมเคยไปถามหลายๆจังหวัดทั้งสุรินทร์ทั้งศรีสะเกษ นะฮะหลายอำเภอในศรีสะเกษ บอกว่าคุณอนุทิน พี่น้อง ถ้าเปิดด่านไอ้ถ้าปิดด่านพี่น้องจะปรบมือให้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ้าวนี่ปิดด่านปรบมือให้เปล่า แล้วถ้าเปิดด่านจะปรบอะไรให้ โอ้ตรงนี้สุภาพมากเลย เขตหนึ่งเขตสองศรีสะเกษสุภาพมาเลยบอกไม่ตบให้แต่ที่อื่นก็บอกตบตีน นะครับเพราะนั้นมันมีความชัดเจนขอให้พี่น้องอย่ากังวลพวกเราทุกคน มีความ รู้สึกร่วมกัน ช่วงที่พวกเราต้องหลบออกมา ผมมาอยู่ตรงนี้ตลอด ความรู้สึก เกลียดความรู้สึกแค้นความรู้สึกที่ทำไมคนของเราต้องถูกรังแกขนาดนี้มันมีอยู่เต็มหัวใจของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกที่เท่าเทียมกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันที่แปดที่จะถึงเนี่ย อีก สามสี่ วันนี้เอง พ่อแม่พี่น้อง คิดได้หรือยัง ว่าจะให้ใครเข้าไปเป็นนายก คิดได้ยังคิดได้บอ เบอร์อะไร สามเจ็ดใช่ไหมเพราะพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคเดียวที่เขมรไม่อยากให้เป็นรัฐบาล พอเข้ามาแล้วไม่ได้อะไรไม่ได้ดินแดนกลับไปอีกแน่นอน ไม่มีวันเปิดด่านแน่นอนแต่ถ้าเป็นพรรคอื่นอาจจะเปิดด่านอาจจะคืนดินแดนอาจจะเจรจาอะไรอีกมากมายเอาไหมเล่า ชัดเจนแค่นี้เองครับไม่ต้องไปพูดเรื่องนโยบายอื่นๆนโยบายที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะเรื่องทหารอาสาเรื่องคนละครึ่ง พลัส เรื่องการศึกษา พวกนี้หน้าที่ของพวกนี้ไปอธิบายกับพี่น้องหน้าที่ผมมาบอกกับพี่น้องได้อย่างเดียวว่าพี่น้องครับ ยังจำได้อยู่ใช่ไหม ยังต้องการให้มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ยังต้องการที่จะไม่มีการเจรจาใดๆใช่ไหม ยังต้องการที่จะไม่เปิดด่านใช่ไหม ยังต้องการให้อนุทินเป็นนายกใช่ไหม งั้นวันที่แปดก็เลือกอนุทิน เบอร์สามเจ็ดเลือกอนุทินคนเดียวยังไม่พอต้องมีสสเข้าไปช่วยทำงานด้วยเขตหนึ่งเลือกเบอร์ห้า โต้ง สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติแล้วเขตสองก็เลือกเติ้ลนะครับเบอร์สี่ เท่านั้นเองครับพี่น้องประชาชนผมขอลำบากแค่นี้เองขอให้พี่น้องลำบากแค่นี้เองก็คือไปเลือกเบอร์สสของท่าน แต่บัตรพรรคบัตรสีชมพูพี่น้องครับกาอย่างเดียวครับเบอร์สามสิบเจ็ดครับ